Stairs upon the temple I climb and I crawl. Wonder how much further I go. Ooh.
ยัง เอาครับวันนี้ เดี๋ยวผมจะพามาดูกับ BM F10 เขาเรียกว่ารถ BM ยอดฮิต ที่ใช้งานได้ดีประหยัดแรงนะครับแล้วก็ยังไม่ตกรุ่น มาดูกัน BM F10 คันนี้เป็นปี 2011 นะครับ 520D ปี 2011 ก็ดูคันนี้เป็นสีแชมเปญนะ ก็ดูภายนอกก็ยังสวยเดิมอยู่นะครับมีเซ็นเซอร์หน้าซึ่งมาจากโรงงานอยู่แล้วแหละมีที่ฉีดน้ำ ไฟหน้า นะครับผมไปดู ล้อก็จะเป็นล้อของมันเลยตรงรุ่นนะครับ ก็ ตรงสเปค 520D ไปดูด้านข้าง คือคันนี้ต้องบอกก่อนว่าดีไซน์อ่ะมันไม่ตกรุ่นไม่ตกยุคจริงๆสวยหรู ใช้งานก็ดีประหยัดด้วยแรงอีกต่างหาก นี่ดูข้างหลังนะครับข้างหลังนี้ก็จะ เดิมๆเลยไม่ได้มีของตกแต่งหรือว่าอะไร นะครับจะเป็นนี่โลโก้ 520D นะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าตัว Luxury สเปคเป็นรุ่น Luxury ก็จะแบบไม่ได้เหมือน M Sport
แล้วมันต่างกับ M Sport ไงครับ
ต่างกันที่ part ชุดแต่งนะครับล้อ
อ๋อ
แล้วก็มีภายในนิดหน่อย
ก็ไปซื้อใส่เพิ่มได้
ใช่มันมีเดี๋ยวนี้เขามีขายกันแล้วเนาะแปลงเป็น M อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ลองดูครับถ้าชอบแต่ถ้าเกิดใครชอบเดิมๆแบบนี้ก็ต้องมาดูคันนี้แหละอ่ะเดี๋ยวดูภายในกันก่อน เฮ้ยแต่ผมบอกก่อนคันนี้มันเป็น keyless นะครับ นี่ล็อกรถ ล็อกแล้วเปิดได้หมด4บานเลยล็อกได้ทั้งหมด4บานนี่เปิดล็อกนี้ก็ได้ ได้เหมือนกัน keyless 4บานนะครับ อ่ะดูภายใน คันนี้จะเป็นสีเบจนะครับ พวงมาลัยดำคอนโซลดำ multifunction ที่พวงมาลัยนะครับมี memory เบาะ2ตำแหน่ง เบาะไฟฟ้านี่ เบาะไฟฟ้าเต็มตัว เดี๋ยวลองสตาร์ทดู นี่เสียงยังนิ่งอยู่เลยดีเซลนะเนี่ย ก็ตัวนี้จะมีจอ จอเข้ามาตัวนี้จะเป็นจอวิทยุ ซึ่งก็จะมีโหมดเล่นต่างๆ ปกติครับใช้งานง่ายไม่ยากมีโหมด CD มัลติมีเดีย ต่อบลูทูธได้ นะครับ วิธีเราจะเช็ค เขาเรียกว่าเช็คอุปกรณ์รถต่างๆอ่ะก็เช็คในจอนี้แหละ แต่มันเข้าค่อนข้างยุ่งยากนิดนึง เกียร์ออโต้นะครับ เบรกมือไฟฟ้า ระบบแอร์ นี่ตัวนี้ Push Start ซึ่งบอกก่อนว่า ออปชันพวกนี้เป็นออปชันมาตรฐาน ส่วนใหญ่ BM รุ่น F10 เนี่ยก็จะมีทุกคัน หรือในตระกูลปีเดียวกันก็จะมีประมาณนี้หมดนะครับ ไปเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกัน ดูห้องเครื่องนะครับ ต้องบอกก่อนคันนี้ไปเป็นเครื่องดีเซล เครื่อง 2,000 ดีเซล 4 สูบเทอร์โบนะครับ ก็มันได้แรงอ่ะ แล้วก็ได้ประหยัด ประหยัดนี่คือประหยัดจริงๆนะ น่าจะมีประมาณ 10 กว่ากิโลลิตรเลยอ่ะ
16 เป็นต้นไป
ประมาณสัก 15-16 โลลิตร แล้วแต่ขึ้นอยู่กับคนที่ขับขี่ด้วยนะครับ ดูแลง่ายไม่จุกจิก ดูแลเหมือนรถญี่ปุ่นทั่วไปเลย นี่โดยรวมคันนี้สวยเดิมไม่มีชน ดูข้างหลังไหมเดี๋ยวผมพานั่งข้างหลัง ภายในก็เป็นเบาะหลัง เบาะหนัง ดูสร้างสบาย เข่าไม่ติดด้วย นี่ขนาดนั่งข้างหน้าผมถอยมาเยอะแล้วนะ มีแอร์หลัง ผ้าหลังคาสวยค่ะแต่คันนี้ไม่มีสลูปแค่นั้นเอง ซึ่งก็ไม่ได้จำเป็นสักเท่าไหร่ อย่างที่ผมบอกคันนี้ตอบโจทย์ ใช้ในเมืองใช้ต่างจังหวัด ครับหรูดูดี เอาละครับ พอมาถึงท้ายคลิปนี้เดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดไว้ให้ท้ายคลิปนะ ว่าอยากดูรถคันนี้ติดต่อยังไงเบอร์ที่อยู่ตรงไหนยังไงนะครับ ก็ถ้าหากใครสนใจ ติดต่อมาได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดไว้ให้ แล้วอยากดูรถคันไหนต่อไปเดี๋ยวผม จะเอาคันไหนมารีวิวให้ดูอีก ติดตามคลิปหน้าแล้วกันครับ วันนี้นับไปเรื่อยลาก่อนครับ สวัสดีครับ
Fall apart till I walk on my knees. Can I finish? I just don't know. Stand on the ground, stand on the.